รถหัวพี่น้องเอ้ยย่างแล้วบัดทีนี้ อีกไกลให้ไกลเราหลงทางความตั้งหัก <laughs> มึงบรรยากาศ รอบๆไปนะครับ
คนดวงดี ไปขี้ก็ได้เห็ด
เกษตรกรพี่น้องก็จะปลูกมันไหมปลูกมันเนาะ ทางนี้มันปลูกมันครับนี่ ครับมื้อนี้มา เอาเหาะกุ้งครับมื้อนี้ครับ แต่ว่าเพิ่นไปรถยนต์เพิ่นไปฮอดแล้ว อันนี้เอามอเตอร์ไซค์มาอย่างหัวครับบัดนี้ อ้วนมอเตอร์ไซค์ที่ได้ย่างหาเพิ่นเด้บัดนี้ครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็ฮอดหนอง นะฮะ ไปเรื่อยเลย ฮอดเขื่อนเพิ่นเขื่อนอ่างเก็บน้ำครับ ขนาดเล็ก เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นรถยนต์ขี่รถยนต์เราไปที่นี่ ไกลบ่จากนี่จากจากหนองมานี่ตา
สามสี่โล
จากพูนมาครับเหรอครับสามสี่โล ในการ เมื่อย ถือรางวัลที่หนึ่งบ่จะว่าอยู่นี่
ก็ดีแล้วออกกำลังกาย
มาฮอดหมองพักแล้วมึงน้ำ ตะลีคนหากินมันนี่ฝุ่นดังไฟทาล่ะ
ต้มแล้วมันแก่คัดแม่คัดเขาไหม ไปเอานั่นเดี๋ยวถุงหาถุงให้มันแน่น่ะมันสิเก็บหอย
อืม
ให้ข่อยข่อยเฮ็ดงามๆกันนะเดี๋ยวมันไตลงมันหอย
อืม เออ
จ้อนขาสูงขึ้นดีๆ
กดไหม มันหอน มันอัน
โอ้ย
มันอันนี้ไหม
ยายสองยายหาหอยค่ะ หาหอย <laughs> หอยเล็บม้าหอยเล็บม้าเอาไปผัด
หาหอยค่ะ อืมมันมันอยู่ในขี้น้ำตัวยายเทียมมันอยู่ในอัน
เออ
ในขี้ดินทรายไหม
พูดอะไร อากลากอยู่ยายตุนเก็บมา
มันอยู่ในอัน
เอาให้
ขี้ดินทรายไหมมันเป็นก้อนนั่นน่ะ
เล่น
ใช่ไป
ได้หรอ
ใช่
แล้ว
แล้วก็กุ้งขันเจ็บบ่ได้หรือต้องตักเอา
โอ้ป่า
ปลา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 
เหยียบอยู่กลางเลยนี่ ที่ว่าเหยียบไว้ลมพัด
ปลานี่เฮ็ดจังไหนสิได้เนาะลูกมันไหม
เออมีหอนแนวใส่จัง
ลูกมันจะไปตอนลูก
บ่แล้วข่อยตกเหมือนกัน
เอาน้ำนั่นอยู่หนองใหญ่บ่เออขอยตอนเทที่จะป่วยมัน จะเสียข่อยบ่
ไม่มากลางไม่มาก
น้ำบ่
เด้กุ้ง
นี่ลูกมันต้น
ว่าเก็บไปมันที่หยังเอาใส่น้ำ
ไปป่าคาบของ
นี่มีแต่ลูกมันก็
โอ้โดดด้วยมันวะ พอคือไล่จังซั่น กระโดดด้วย
ใช่เนี่ย เฮ้ยกับปลานิ้นนี่แหละนะ
โอ้ตัวกลม
บ่
ก็กลุ่มตัวนี้ โอ้ เชื่อแล้ว
นี่เจ้าไปปล่อยรถที่ท้อนหนองสาเจ้า
ปลาที่นี่บ่ปลาปลาเส้นเหนียวกุ้งใส่หั่นมา
เหยียบไว้เหยียบไว้เฮ้ย
ครับ
ล้มมันล้ม
กันกัน
เหยียบลงมา
คนกัน
ไม่ได้ใช่เขา
ชะโดตัวชะโด
ไปดูเล่นไปดูหน่อย
ชะโดปลาชะโด
ไม่ใช่โดน้อยครับชะโดน้อย
กระโดดมันไล่จริง
เอออีเมีย
กระโดดตีแกงขึ้น
ใส่รถเฮ้ยเจ้าบักหอยใส่ถังปลาเลย
มันคือปลาคอจน
เออคือวันก็บอกคอย
อุ้ยจับบ่ได้
กระโดดลายได้ปี
อย่าไป วางไว้
วางวางลงไปใส่ถุงนี่
วางไว้
บ่ได้เลือกค่ะเลือก
วางไว้ให้คุณผู้หญิงครับเรา
นี่ใช่ถัง
ไหนนี่มึงเลย
ลูกปลา
ครับลูกปลาหยังครับ
ปลาออกลาด
ปลาโผล่สูง
ปลาปลาออกลาด
ปลากระเตียบ
ปลาคาบของ
คือปลากระเต็บ
มาเก็บกุ้งมาเก็บกุ้ง หอยเพียงเราใส่หนีค่ะเพียงว่าใส่กุ้งค่ะนี่
อะไรกัน
เอาหอมกันกันนะ เกี้ย
ตายได้กุ้งไหม
หอมกันด้วย เกี้ยเก็บง่าย
เนื้อเสียบ
สั้นนี่ขนาดตาเทียนสั้นนะที่ขนาด
สั้นมาหอมกันกันนะเกี้ยวเกี้ยว
รวมก็ได้ดอกหาเต้าหอมข้าวนั่นดอก
โฮมพักหลายบ่มีบุญ เป็นโฮมบุญเฮ้ย
เอาไหมเอาไหม
ภาษาลาว
สาวออกก่อน
ไปหลายอย่าง
เริ่มจะมือโฮมปีละไป
ตกสาวหญ้าออกซะก่อนบ่คือบ่ไปจุ่มสาวหญ้าซะก่อน
เราใส่กุ้งมา
บ่เห็นกุ้งเลยเหรอ
บ่เห็นกุ้งนี่เลยหั่น
กำลังเก็บนะครับ
ตาบ่เอากันตาขึ้นด้วยนะ
น้ำตาเก็บไปเท่าโอ้ของได้ไหม
เก็บกุ้งบ่เห็น
วันเจ้าเยา
ใส่มืดเป็นใบน้ำมือเลี้ยง เจ้ามือใบ
เพราะมันติดน้ำใบไม้ขึ้นมา
พวกกัน
นี่ปลาให้มันแล่นนะ ปลา
แต่ฉะนั้นมันบ่เลิกเนาะ
ปล่อยหลวงแล้ว
เฮ็ด
มาเอายิงยิงมา
สูงไงแม่ง
จับ
บ่
จะทิ้งงูไหลไว้ให้มันมา
ออกไหนมันออกล่ะว่าหั่นน่ะ
บ่ออกดอกพออยากให้มันแล่น
แล่นมาสิแล่นมาทิ้งดูกัน
ใช้เราหอยคู่กัน
พุ่นน่ะ
ก็เก็บอยู่ดีนี่
ทีละคู่
เอาแซมกันกับกุ้งบ่
ไปเลือกเอา
จะไปเลือกก้อย
งานหลายอยู่หรอกก้อยนี่ก็ได้ที่เราละ
ปลากระป๋องบ่มีเลือด
ก้อยปลาของเหรอ
เสียงฟักบ่ฟักกัน
ตำแล้ว
อันนั้นโลดบ้านนั่น
โอ้ยเมียเบิดเมียกูมันขาด
อันนี้ยกขึ้น
นี่ล่ะมันถือหูล่ม
เอาใส่วิ่งผู้จันเอามาสิเอาใส่วิ่งขึ้นไปเก็บโคก
เอามาใส่ตรงนี้บ่
นี่นี่นี่มันแล่นออกมา
ล้างออกอีกไม่เป็นยังได้ไหม
ขอบ
นี่นี่ครับ
ที่หมู่เก้ปลาแยงอีกเนาะปลาแยงห้องทึ่งๆหนึ่งเก้เก็บ
ปลาแยงมืดใช่ล่ะปลาแยงห่างนี่
ใส่
เขาจะเอา
เอามาเทนี่แล้วล่ะเพิ่นสิเก็บเอาดอกไปตุ้มตุ้ม
ใส่วิ่งขึ้นมาเอาใส่วิ่งเอาวิ่งมา
ล่างดีแล้วบ่
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ขึ้นนับบ่ความ ส่วนอีกแม่นี่ส่วนอีกแม่
เป็นหนึ่งสองสาม
วันทูที่ มันหนาวที่หรอกมันห่อนมากครับ นั่นแหละมันดูยังไง ลุกย้ำไหนขึ้นย้ำนั่นพระขี้ข้างก็ได้ นะมะพะทะนะมะพะทะ
ล็อกไม่ไฟกองเรื่อย
มาเด้อสิต้มสิปิ้งสิจี้
เอา มื้อหน้าเอาแล้วเอาต่อใส่กันเนาะมันยังไงเนาะให้มันหน่อยโพด
บอกเขาหาปลาแดกไว้ให้
ไม่
กินข้าวสวยครับ
ไอ้ปูนหมาไฟเขียนะเจ้า
โคราชของมาภาคอีสานนี่
ผู้จันแพงไอ้ต้องเอาไปไฟเขีย
ตามภาษาไทยบ้านนี่ครับนี่
คิดกันทั้งหาก
อนุญาตผัวแม่ บอกแง่
รอด
กินไม่เท่า
ที่มักมวนกี่ที่หายกี่ที่ว่าเพื่อน กี่ที่
มันเพิ่ง
มักดี
อยู่ใน
ตอนนี้ สวัสดีแฟนครับแม่ สวัสดีแฟนครับแม่
สวัสดีแฟนคลับครับ
ผมตาหลี
ผมตาหลี
สดซับ
มากินข้าวป่าวันนี้
แซ่บครับ
มากินก้อยกุ้งแซ่บครับข้างมือเนี่ย
แซ่บหลาย
ตาหลีสดซับ
แซ่บหลายยังไงอีเขาตัด
แซ่บหลายหลายได้กุ้งตาหนึ่งมื้อเนี่ย
ของตาอย่าง
มากินก้อยกุ้งเหรอมื้อเนี่ย
ซื้อไม่ได้
มี เจ้าภาพก็มีพระยคุณมีพระยติ
สกอน
มีลุงลัก เมธอนสุพรรณี พวกกำจัด มีเดียเมธอนมี ผู้ใด
มากินข้าวปลากันเด้อมื้อนี้
นางนางทองศรีศรีรักษาเมื่อนี่ อ๋อ
ปลาละเมาะ
อืม
ใส่อยู่ปลาละหมอก
ไม่